อ๋อ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ นี่ก็กำลังจะลงไปในแปลงที่ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นหน่อไผ่นะครับ ก็เริ่มเป็นหน่อนะแม้ว่าหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็เป็นหน่อนะครับ ก็เรียกว่า ตรงลืมแล้งนะครับ ตรงลืมแล้งนะครับ ให้ตรงลืมแล้งลงมาข้างล่างนะครับพร้อมล่าง มาแลกกันว่ามันเป็นปรือมั้งนะครับ <coughs> นี่คือต้นแรกคือต้นมุดนะครับต้นมุดก็ปลูกปลอมกันนะครับ น่าจะ ขึ้นปีที่2แล้วต้นมุดนี้ครับต้นมุด จะเห็นได้ว่าต้นไม้ที่ปลูก ทาลางนี่เราไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะนั่นเลยนะครับเพราะว่าความชื้นในดินมันจะมีแต่ว่าขอบสระนะ <coughs> ขอบสระที่บางต้นก็เหี่ยว <coughs> มันเปล่าเนี่ยมันมาลิดบางต้นก็เหี่ยวนะนี่ก็มาลิดนะครับที่ปลูกระหว่างยางครับ สังเกตมาลิดที่ปลูกระหว่างยางนี่ไม่เหี่ยวเลยนะครับต้นปีสองเพราะว่ามันพ้นปีที่แรงที่สุดมาแล้วปีที่แรงที่สุดเนี่ยเขาเรา3 ปีก่อน2 ปีก่อนจะแรงสุดๆนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าแรงแรงปกตินะครับปีนี้ เรา2 เดือนนะครับนี่ต้นมะลินะครับ ต้นมะลิตรงนี้ ปลูกไว้เซ่เรือซ้ำนะครับ แล้วก็ต้นเขียมนะครับ ต้นเขียม <coughs> ต้นเขียมก็โอเคครับเยอะกว่าเพื่อนแล้วตรงนี้นะครับ ต้นเขียม <laughs> ต้นเขียมดี ตั้งแต่ร่วมแต่อยู่ในทุ่งดำกันนี่ น่าละลาว4 ปีได้นะครับตั้งแต่อยู่ในทุ่งดำจำทุ่งดำอยู่ในทุ่งดำนี่2 ปีนะ แล้วก็มาลงตรงนี้เขาอีก2 ปี4 ปีได้นะครับ <coughs> เดินมาแล้วส่วนไผ่ อ๋อมี รอยตก น่าจะมีคนเอานอไปกินนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ต้องกินได้ต้องกินได้นี่ นึงนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ที่ปลูกในป่ายางนี่ ไม่ต้องรด น้ำเลยนะครับไม่ต้องรดน้ำเลย ส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังที่โล่งๆ ตอนนี้เมื่อก่อนนะก็ เป็นสวนยางนะครับก็ปลูกปลอมๆกับสวน ของผมนะครับ เป็นพี่น้องอะสวนปลอมๆตอนนี้ก็ ล้มยางแล้วก็ลงปาล์มนะครับ ลงปาล์ม ประมาณเดือนมกรากุมภานะเดือนมกราเนี่ยลงปาล์มในปีนี้ปาล์มนี้ไม่ถึง ราวๆ2 เดือนนะครับปาล์มนี้ ราวๆ2 เดือนลงตอน แรงพอดีนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายหรือถ้าตายก็น้อยมากนะครับ <coughs> ก็ลงไว้ ไม่ถึง2 เดือนนะครับเนื้อที่ประมาณ น่าจะเกือบ3 ลายตรงนี้นะละ3 ลาย ไม่เกินสักประมาณนั้นนะครับไม่น่าถึง3 ลายนะละแต่ก็เกือบไปนะครับ <coughs> เกือบไป 10 80 ตัวนี้ก็ต้นยางหน้านะครับ ต้นยางหน้าก็โอเคครับ ยางหน้า นี่พอได้ผลแบบนี้ก็ถือว่า ร้อนแล้วนะครับถือว่าร้อนเลย พอฝนตกนักวันแรกไม่นักอะไรตัววันที่สองใช้ได้นะครับวันที่สองใช้ได้ <coughs> ต้นไม้เดินไม่พันปลือกันมั่งนะครับ ก็โดยภาพรวมก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่มาลิด <coughs> มาออกกานี่จะมาลิดนะครับมาออกกานี่ไม้แดง ไม้แดงอันนี้ต้น ไข่เคี้ยวครับไข่เคี้ยว <coughs> พอรอดนะครับ พอไม้พวกนี้มันทนแรงอยู่แล้วนะครับมันพายุนะครับ พายุนี่โอเคทนแรงอยู่แล้วนะครับพายุ พอหน้าแรงมันก็จัดการของมันเองนะครับ ดูก็กำลัง น่าจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยยางนะครับ เราก็กำลังจะใส่ปุ๋ยยางนะครับพอพ้นพอได้พ้นก็ใส่ปุ๋ยยางนะครับเป็นเรื่องปกติของชาวสวนยางนะครับ เราก็ต้องบำรุงต้นกันต่อนะครับ <coughs> ใครแต่มีงบเหลือก็ นะ <coughs> ก็บำรุงกันเพราะว่าถ้าว่าใส่ปุ๋ยมากก็เป็นเรื่องปกติครับน้ำยางก็ออกมานะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นแต่น้ำยางก็ออกมาแต่ส่วนผมนี่ก็ ไม่ใช่ปุ๋ยน้ำยางก็ออกปกตินี่มันอย่างออกปกติ นะ เนี่ยมันอาจจะได้หน่อยว่า กับการใส่ปุ๋ยแต่พอเปรียบเทียบระหว่างเบี้ยที่เราเอาไปเสิร์ฟปุ๋ยนะครับแต่ชอบนึกเป็นพันว่านะ ได้ยางเพิ่มมาไม่กี่ กิโลนะ ถ้าเพิ่มเป็นเท้านึงโอเคแค่ได้นะจากถ้าว่า จากยาง50 โลพอใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่มอีกเป็น100 โลนี่ก็โอเคก็น่าสนใจเหมือนกันแต่นี่เมื่อ พอใส่ปุ๋ยแล้วก็มันเพิ่มขึ้นแล้วเรา ไม่ถึง20 โลนะครับไม่ถึง20 โลก็เลยว่าอย่าใส่ดีว่านะครับ ท่านดีสร้างความชุ่มชื้นสร้าง ปุ๋ยธรรมชาตินะครับใบไม้ทับถมตรงนี้ พวก <coughs> กิ่งไม้ใบไม้นะครับ มันก็ดูแลกัน ไปตามธรรมชาตินะครับ พอเราคิดว่าเนี้ยที่สำคัญก็คือ เราไม่ได้ ยึดติดอยู่ตรงนั้นนะครับว่าจะต้องได้มากนะครับ ได้มากในแต่ละครั้งถ้า มันจำเป็นจริงๆก็ต้องลมโคนนะครับ ลมโคนยางนะครับก็เลือก ไม้ป่าไปถ้าว่า ในช่วงที่เราโคนยางนี่ก็มีมั้งนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกนี่มันก็ อาจจะถูก <coughs> กิ่งยางทับกิ่งยางขวาด ก็มีมั่งนะแต่คงไม่ต้องมัดนะครับ คงจะเลือกไว้มั่งนะครับ เห็นไหมครับตอน <coughs> อะไรตอนยางนานะครับนี่ยางนานี่ก็ อาปีได้แล้วมั้งอาปีได้แล้ว4 ปี5 ปีนะไม่ทำแต่ อะไรนั้นนะครับ โอเคไหมสภาพเขียวนะครับ ดินเขียวแต่พอเลยแต่ฝั่งโน้น เขา มาไม่ใช่ไฟโยกล้องอีก ก็แล้วกันนะครับ ความเขียวความชุ่มชื้นนะเพราะว่าใบไม้พวกเนี้ย ซึ่งทีนี้เรา บางคนบอกก็โลกเข้าไปใส่ มันแย่งปุ๋ยนะครับ โดยธรรมชาติต้นไม้เนี่ยมันก็พึ่งพาใช้กันนะครับความชื้นในดิน ใบแต่มันทับถมนี่นะครับ นี่ใบยางนาไปลวงไปช่วงหน้าเล่ ใบพวกเนี้ยมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ ไม้ยางนะครับเป็นเรื่องปกติส่วนใบยางก็รวมกันเป็นปุ๋ยนะครับ ยางนาเข้ามาแลกเปลี่ยนกันตามธรรมชาตินะครับ <coughs> เมื่อบ้านเรา มีข้าวนะ มีข้าวมีปลาเองก็ไปแลกบ้านเพื่อน มีผลไม้นะ มีปลาลี่ มีปลาเค็มนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แลกเปลี่ยนกัน อันนี้ตอนส้มแขกนะครับตอนส้มแขกเห็นแล้ว <laughs> ช่อง3 ปีแล้วเหมือนกันส้มแขกนี่3 ปีแล้วกันนะครับส้มแขก <coughs> ส้มแขกอันนี้ต้นมะลินะครับต้นมะลิก็ หลอดนะครับตอนนี้เรียกว่าหลอดนะครับก็หลอด นี่ต้นต่อตอนนี้ไม่หย่อนมุงรีนะครับ ตอนนี้มันจะเป็น ช่องตอนนี้มันจะเป็น ไม่ปลอมเพื่อนนะครับช่องตอนนี้ไม่เป็นไม่ปลอมเพื่อน แต่ตอนเปล่าที่กันนะครับตอนเปล่า <coughs> ตอนเปล่าตอนนี้ก็ตอนแต่แรงนะนัดปีก่อนนึกว่าตายแล้วนะครับหยอดหักแล้วก็หักแล้วแต่ก็ควรนะครับนี่สภาพ ต้นไม้มันก็ ป้องกันตนเองก็ดูแลตนเองพอถึงเวลา มันถ้ามันอดน้ำมากๆมันก็ สลัดใบทิ้งใบบางต้น มันเคี้ยวตลอดเพราะมันได้น้ำตลอดมันก็ไม่สลัดใบนะครับ มันปลามันนี่กันมันไหนไหมใบมันก็จะแห้งไปเองนะครับ เพื่อลดปัญหาการคายน้ำนะครับ นี่ถ้าปีต่อไปล่ะถ้าเป็นไปได้ก็ ก่อนหน้าแรงเราก็ตัดทางได้มั้งนะครับตัดทางได้มั้งเขาว่า <coughs> ตัดทาง มันจะลดการคายน้ำนะครับมันก็ป้องกันก่อนที่มันจะ <coughs> แรงนะครับ จะแรงอันนี้มากับต้นต่อต้นนี้ หย่อนโมงจากหูนะครับ แต่แล้วว่ามาติดโลกรักคิดขี้โมงแต่ว่าถ้าแรกระปาพอดีแล้วก็น่าจะได้กินอยู่แล้วครับ ไอ้เหลืองกายกัน ไม่โลแต่ว่าได้กินแน่นะครับ ได้กินแน่ควักท้องควักก็ได้กินแล้วถือว่าได้กินนะครับ ได้กินแต่ว่าตอน ต้นตรงนู้นนะก็เป็นกัน ได้กินอยู่จอลืมกินดำเสียลืมมาตัด ลืมมาค่อยก็ดำเสียนะครับ ตอนมันค่อยมันเป็นไม่หมาก็เลยไม่นั่น ไม่มาแลถ้าเป็นหมาก็แค่ได้ทักนิดนะครับแต่เป็นไม่กี่มุ้งเป็นไม่กี่โชนะครับเนี่ยครับ เนี่ยต้นไม้เป็นธรรมชาติของเขานะ เขาจะดูแลรักษาตัวเองนะครับ รัดใบเนี่ยเห็นตัวอย่างนี่มะนาวนี่ถ้าแรงมากๆนี่มันปลดใบเลยนะครับ <coughs> มะนาวนี่ถ้าแรงมากๆนี่มันปลดใบเลยนะครับอันนี้โชคดีว่าปีนี้ ผมหลิดกิ่งเดียวก่อนนะครับหลิดกิ่งเดียวก่อนแต่มันจะก้าวหน้าแรงตอนนี้ก็เกี้ยวหน้าปีเหนือนะมันถ้าว่าไม่หลิดกิ่งเดียวก่อนนี่เหี่ยวมัดนะครับกิ่งแรกๆนี่เกิดว่าเหี่ยวมัด ก็ คิดว่า ถ้าว่าปีนี้ยังไม่เป็นดอก <laughs> นี่กู้ไม่ได้กู้นะครับ ถ้ายังไม่เป็นดอกนี่คงจะต้อง ตัดตุ่มนะครับตัดตุ่มเหมือนแต่ ปลาจาน ตาลว่าแก แรงกับต้นม่วงแรงกับต้นไม้ว่า2-3 ปีมานี่ก็ยังไม่เป็นดอกเลยปีนี้ก็โคนตุ่มดีว่าปรากฏว่าต้นตายปีนี้เป็นดอก จางงูจะมัดนะครับตาลปลาจานหลุมนึงนะครับ กลายว่ามันดอกจางงูนะก็เลยเอาวิธีนี้มาแลงกันบ้างนะครับ ถ้าไม่เป็นดอก ถ้าไม่เป็นโรคอันนี้ก็ตัดทิ้งนะ เหมือนตอนต่อผมก็เล้งเหมือนกันนะตอนต่อนี่ ก็เล้งเหมือนกันตอนต่อท้องด้านตอนนู้น ถ้าว่าปีนี้ไม่นั่นหลักก็ตัดตุ่มนะครับ ตัดตุ่ม นะบางต้นก็เป็นตอแต่พอเองนะครับ บางต้นก็เป็นตอแต่ <coughs> เสือกิ่งติดตาอะไรติดตาตอนเลี้ยงตอเทียบยอดตอนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่าต้นตรงไหนมั่งนะครับตรงนี้ก็มีอยู่1 2 3 4 4ต้นนะครับขอบซาดูก็มีอยู่ฝั่งละ4ต้น4 32 12ต้นนะครับ13ต้นก็เป็นแล้วตอนนี้อยู่ที่ราวๆ7-8 ต้นนะเป็นแล้วติดโมงย้อนโมงอยู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ หลายนาทีนะครับ10 กว่านาทีแล้วเห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับการ ที่ติดตามชมนะครับถือว่ามา แลมาชมกันนะ อันนี้นะครับนี่ตอนเลี้ยนช่องตอนผมปลูกเกี้ยงไว้ครับ ตอนหนึ่งหน้าตายนะครับ ตอนหนึ่งหน้าตายแต่อีกตอนหนึ่งหลอดนะครับอีกตอนหนึ่งหลอด <coughs> อีกตอนหนึ่งหลอดก็ โอเคนะครับปัดหวังกันไป การทำหน้าไอ้การทำเกษตรก็ ถ้าว่าเราไม่ไปซีเรียสมากนะ เราก็ทำบ่ายๆนะครับเกษตรบ่ายๆเกษตรพอเพียงอย่างว่านะครับ ก็ไปตาม วิธีธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับให้มากที่สุดโอเคกำลังเดินกลับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมมาเห็นความแตกต่างนะครับ ในส่วนผมเนี่ย สิ่งที่ผมมากที่สุดก็คือเนี่ยหน้าแรงปะเนี่ย <coughs> หน้าแล้งบันนี้ก็จะมีนกลงมากินนะครับ เป็นฝูงเลยนะครับ นกย่างนะครับนกย่าง มากินไส้เดือนนะครับไส้เดือนยังมีอยู่เลยหน้าแล้งบันนี้ไส้เดือนอย่าขุดไส้เดือนขุดแมง ขุดหลกเขียดนะหลกเขียด ดูนี่หลกเขียดหลกอะไรก็เรียกว่าหลกเขียดอ่ะ พวก แมลงนะครับ แมลงก็ดีหลกเขียดก็ดีไส้เดือนก็ดียังมีอยู่นะครับนกก็เลยเป็นที่อาศัยเป็นที่ หากินของพวกนกนะครับ พวกนกพวกสัตว์ต่างๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับแลนกอยู่ที่นะ บินเลยไหมอ๋อยังไม่บินนะครับเป็นนกกระยางขาวนะครับ นกกระยางขาวโอเคครับสวัสดีครับ